พอกับน้องคิมตอนย้ำแรงๆเนาะมื้อนี้แม่น้องคิมสะพาทุกคนเนาะไปหา,าแนวกิ่นอีกแล้วแต่บบบอกเธอเนาะว่าแมนอย่างแมนจะให้ทุกคนได้รับติดตามไปก่อนเนาะว่าเออแมนอย่างเนาะนี่อ๋อลืมบอกเลยทุกคนนี่นี่คืออุปกรณ์ของเฮานะมีห้ำนี่ลวกะมีเสียมอ่ะเดี๋ยวน้องคิมคอยมาเสลรเนาะว่าไปหายัางโอเคจมื้อนี้แมนกีตามานำ

เบิ้งมาเบิ้งนี่นี่นี่นอือมแล้วโคดจะอยู่อยุบบอลเออขีค้ค,ควายขี้งัวเนาะ วัเดวมันซักเลยมันเลโอ้ยเล้้นั่นเห็นว่ทุกคนหูจักไปออกแล้วหู คุณพ่อลงมือก่อน <g ül> อุ้ยฝนตกเดอ้อนี่น่ะยังมีอยู่ดีดีดีมาทุกคนมันจะเก็บของกินไว้อยู่ไหน ฝนก็ลืมตกกระเด้อบ้านไผยฝนตกเียอู้ทุกคนฮันเห็นหลือบอเอาขึ้นมาเลยชึบนี่ตัวแรกของเขาคุณบ้าบล, <c oughs> ลงมือนุ่กัน นี่เสร็จแล้วตัวนี้นี่ใส่เข้าไปเดบเออ๊บ้านทุกคนเอ,อิ้นมาหยั่งบ้านน้องครีมเอิ้นมาจุจีแม่นหรอจุจีเนาะเอิ้นมาจุจีได้แล้วตัวแรกไปมันหมานเด้อ อีเด้อทุกคนนี่นี่เห็นบ่าเห็นบ่าโอ้ยังยังมีอยูยยย่โอ้ดูใหญ่จังเลยตัวตรงใหญ่แห้งๆเลยนี่สีมึงเลยตัวเอ่อมาหาข้างเลขของปีเนาะ กันว่าอาหารตามแล้วดูแมนแมนแมนรากะเมนูนี้คือเซฟแพง<ะ>จักว่าเห็นแล้วเอาหายเด้อ バイジー。 giang rồi nhìn thấy á, ừ. mình khơi mà thường, thế nào? มาบบท,ทันแล้วเอ๊ะะกอนนี่มาแล้วเฮ้ยเนาะนี่อุ้ยอ้สควไปตัวที่สองอ๋อหมาละมาละ <c oughs> <c oughs> ไปไปหาต่อฝนก็คือย้ยอยๆมาเนาะฝนฟ้าบุาควยเป็นใหน่ป่าให คนน้องงัวแต่บุ๊มเป็นมัวน้องทีมเด้อเนื้ของเขาเจ้ายากก็คือซุ้มเเพราวา่ซุ้มนี้แมนฝนตกเนาะโอ้บรรยากาศคือดีแฮงทุกคนทางนี้ทางนี้นหมอกบรรยากาศเว่าซุ้มๆแดดบ่ค่อยออกมันเลิศ ออไม่ไม่ทำเยโอ้ยโอยแบบบบอ้ทุกคนมาดิมีก็อาจจะมีอยู่ไปขุดหส,สดอบหูก่อนดิดดดิูมัน

แมนบุค่ะเนี่ยบุ๊คฮุตฮุตเนาะออกมา <laughs> oh, oh wow. Mẹ, bố mẹ, bố mẹ.

นี่เอีกสะลกประมาณนไีไอยู่เนาะเดินไลบ่เ้โอ้ยยยไยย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 ยื่ยยยยยหลายแยยยไยยยยยนยยยยยเยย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 นย่ยนย่ยยยนยยย มันอยู่ใต้ในนอหน,อน่หลายแหงเอาไปเพ็ดเมนูอย่างกินด,ดีเนาะมืออื่นนี่ต้องขังไว้หนึ่งมือก่อนเนาะทุกคนเนาะจึงมาเห็ดเมนูกินมืออื่นตอนแรงน่าจะเห็ดเมนูกินเนาะแต่ยังบอบอกเดาว่าเห็ดอย่างกินน่ะนี่หลายแหงเอเอ,เอลืมถามเลยอันนี้บ้านทุกคนเอินมาเมงยังนี่นี่นี่ ก็มเมนอย่างเดีทุกคนลหลายแห่งบนนี้นะอืออู้เดะอะลงคิมกะต้องขอตัวลาไปก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e หนอเพื่อเป็นกำลังใจให้อลงองคิมนีกำลังใจให้ิคลิต้ต่อไปนอทุกคนขอขอบใจบ๊ายบายมาล้างมือก่อน,ตนเตวอันเฮง ไปก่อนเด้อนี่ทุกคนหลังจากที่ผ่านไปนึ่งมือกัมาทอดแล้วนี่จะมีมเอ่ขาเอิ้นว่ามีโนโบดมีโนโบดมีโนโบด,ดใครเคยกินเลยนี่ใครเคยกินอันนี้เขาเอิ้นเนี่ย กระเทียมออนกระเทียมออนแล้วก็มักเิ็ดอุ้ยมาทำมาเริ่มกินกันยังไส่ยังไส่ไปเนาะดูว่าคนไทยเอิ้นมาสมุนไพรมากินกัน Hi. เล่นเลยอืมชอบมันยี่ <laughs> huh? You yeah. อเอ็มละเทอคลิปนี้เนะเาะน้องเขียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้หน่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเขมยนมีกำลังใจคลิปต่อไปในเดือนทุกคนขอ,ขอบคุณบ๊ายบาย